ผมขับคันไหนนะคันสามเหรอ
ดีสี่เราไปเส้นไหนวะ
เส้นบ้านเราเลย
เส้นบ้านเราแล้วก็
นี่ไหม
ขับรอขบวนด้วยนายปาล์มขับเร็ว
แต่ต้อง
เส้นบ้าน
แล้วไปเส้นเหลือง
เรียกผม advance
ไอ้นี่ไหมครับเส้นบ้าน
อ๋อ
เส้นบ้านนะครับ
เส้นเหลือง
สามขึ้นสี่สามไปตรงหมู่บ้านผมอะแล้วก็ตัดตรงบังเกอร์สี่สาม
อ่าไอ้เดี๋ยวอันไหนวะเนี่ยสาม
อันนี้ต้องสาม
อาร์ตีอันนี้บอลนะสามสองหนึ่งกด
กดไม่ติด
เอาไปเอาไปเอาไปโอ้โหอะไรไว้ปาล์ม
ปาล์ม
มาไปสุดนะปาร์ตี้อันนี้บอล
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สามสองหนึ่งกด <laughs> พี่เทนช้า
ดีเลยไปนิดนึง
แล้วเราทำให้ใครดูใครถ่าย
ผมว่าอยากจะลง
ใครถ่าย
ถ่ายหน่อย
ใครถ่ายทำกันใครปิดไฟ
เอาเหี้ยไม่รถแบตหมด
เปิดไฟหน่อย
แบต
แบตหมด
ใครถ่าย เฮ้ยภาพผมไม่โหลดว่ะเดน้ำมัน
ของในกระเป๋านี่คือเหมือนเดิมเลยใช่ไหม
ปาล์มดับไฟเปิดไนท์ขี่
ใครวะ
ดับไฟเปิดไนท์ขี่เลย
จะตายอ่ะ
เขตอันตรายแล้ว
วิ่งชนจะมีระเบิด
คุณคิวผมกลัวเราเหยียบระเบิดไม่ได้เล่นว่ะ
ก็เป็นไปได้ทาง
ไม่ต้องออกเราก็ออกข้างๆดิ
ซ้ายซ้ายเลย
ไปเต่าออกข้างๆนะอยาก
ไม่เหยียบเลยเนี่ยเหยียบระเบิดเลยทีเดียวเฮีย
ขวา
เออว่ะ
อย่าเหยียบถนนดิปาล์ม
เราไม่รู้ว่ามีระเบิดไม่มีเราไม่ได้เป็นคนมาวางอ่ะ
ครับ
จอดเลยจอดเลยจอดนี่แหละ
วิ่งใส่เลย
ถึงแล้วถึงแล้วแกซอมบี้ก่อน
ทำไมไม่มีซอมบี้
หันรถเตรียมออกด้วยนะ
ไม่มีซอมบี้เด้อ
ระวังนะปาล์ม
เดี๋ยวขึ้นเคลียร์ด้านบนก่อน
ให้ผมรอใช่ไหม
ป้อมเหลืองรอก่อน
พี่มานี่ทุกคนมารวมนี่นะให้คิวกับปาล์มไปเคลียร์
เงียบเลยว่ะซอมบี้ปาล์ม
เอาเอาฝั่งนี้เป็นเอาฝั่งนี้เป็นหกนาฬิกานะฝั่งนี้เป็นหกนาฬิกาเราแบ่งทีมเราแบ่งทีมล้อม
เป็นไรเฮ้ย
เหมือนเพิ่งมีคนเพิ่งมาปะมันไอเนี่ยซอมบี้ไม่มี
เต๋า เต๋าพี่ปอ เต๋าพี่ปอพีเดินตามไอ้เด็ก คุ้มกัน วี พี เดี๋ยวพี่เทนพี่เทนกับแบงค์ อยู่อยู่อยู่ฝั่งรถนี่แหละ
ได้ครับ
โอเค ผมกับต้าเดี๋ยวจะไปดูฝั่งกาบขวาหน้าให้ปาล์มกับคิวก็อยู่นั่นแหละหา position เล่นดู ไป เอาเลยตามนี้แหละ
ได้ครับได้
ทำไมให้ผมเดินนำวะ
พุ่ม พุ่มไกลๆมันไม่เห็นเลย
จะไปไหนอ่ะ
นี่ไงผมมาเดินมาเลย
ใต้จานดาวเทียมสักอันหนึ่งครับอันไหน
นี่เนี่ยใต้เนี่ยดาวเนี่ยแหละมาเลยมาเลยตามผมมา
อ๋ออ๋อ
พี่เทนหรือ เอ่อแบงก์ก็ได้ขึ้นหอหมุนคนหนึ่งอ่ะ เห็นปะหอหมุนอ่ะ
อ๋อโอเค
หอหมุนอยู่อ่ะ
ผมเองผมเอง
โอเค
หอหมุนฝั่งนู้น
เหมือนไม่ได้ครับไม่ได้เข้าไปไม่ได้
มันมีอันนึงไม่ใช่เหรอเข้าได้ เอาอันนี้แล้วกันอันสว่างสว่างเนี่ยอะไรเนี่ย
อุ้ยฝั่งกูไม่
อันนั้นก็อันนั้นน่าจะเข้า
โอเคตามนี้
เฮ้ย
ครับ
เสียงปืน
เสียงปืน
กูตายเฮียมีคนยิงกู
ตามาถึงมึงก็เอาเลยเลย
ดับเบิล
ไอ้เฮียมันให้กูมันให้กูสองนะแต่มันมาเบิ้ลกันอะสองลูกอะ
ปาเลตเขาวะ
ไม่
นัดเดียวตายอะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่บาเลตเหมือนดัง
เอส วี ดี
เหมือน เอฟ วี ดีไม่ก็
เสียง เหมือนไม่ใช่ปะ
เตงไหมเตงมาตรงนี้ดิเตง ร้อย
ใครตายอีก
คิว
เตงมาเตงมานี่
มันโล่งไปอ่ะ
ใครโดนนะ
เล่นไม่ได้เขานู้น
ใครโดนนะ
เขาบ้านนั้นปาล์มเขาตีนั้นเลย ที่ดีสี่เก่าอ่ะ
เฮียตายง่ายจังวะ
ไม่น่ามาตรงนี้เล่นยาก
standby standby
มันเล่นง่ายอยู่ระยะใกล้อ่ะ แต่มันต้องหาไงเมื่อกี้
เฮียกูกำลังส่องหาเลยไม่ล่วงเลย
ลืมจับเวลา
ไว้คุมไว้ พยายามหามุมปิดไว้
เมื่อกี้ใครตาย
ตรงนั้นเราเล่นไม่ได้
คิวตาย
โอ้ยเฮียจับมือเลยสัส
เตรียมตัวเลยเตรียมตัว standby
เตะเอกถอยไปอีกดิเตะเอกอยู่โล่งไหมเนี่ย
ทางไหนครับ
แค่นั้นแหละ
ผมผมไม่ได้เปิดชื่อ
นี่แสดงมันมันเล็งเราตั้งแต่เราลงรถแล้วนะ
อ๋อเว้ยวิ่งไม่ได้เป็นที่อะไรเนี่ย
ไม่เอาให้กินนะหนูไม่กิน
พุชชี
อยู่บ้านเล็กอะ
ไหนทิศไหนวะเนี่ย
มันขวา น่าจะ W อ่ะ
ถ้าอยู่ตรงนั้นทิศ S มี
เออทิศ S มี
S กูกูเห็นอยู่ทิศ S
ทิศ S ไม่มี
S W อ่ะประมาณ S W S W
ผมได้ยินนะทางทิศ S อ่ะ
ประมาณ S W S ข่าวลูกนั่นแหละลูกที่บ้านพวกมันอ่ะ
นี่ผมเอ็นนี่ว่ะ
น่าจะเป็น Barrett อ่ะ
อืม Barrett ไอ้เหี้ยมันถ้าไม่ใช่ Barrett นัดเดียวไม่ตาย
ไม่ใช่ Barrett ไม่ใช่ Barrett ไม่ใช่ Barrett
ไม่ไม่ไม่โดนหัวกูนะโดนตัว
ไม่ใช่เสียง Barrett
ได้ยินสองนัดอะพี่ตา
สองนัด
มึงก็โดนสองนัด
เอ่อตรงผมเบิกไอ้นี่ได้นะครับ
อย่างเงี้ยเหรอพี่ปอ
เข็มทิศเข็มทิศ
ปอนี่ไว้นะ
พี่ปอ อ่า
อุ้ยอุ้ย
ตาย
ตาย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 
ตายแล้ว
ทิศไหนครับ
ตัวกี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวเห็นตัวเดียว
เดี๋ยวมองนะพี่
พี่ปอคุมตัวประกันไว้นะ
วี พี ครับ วี พี
ตัวหลัง
อุ้ย
ไอ้พวกมีเทนหน้าผม
อย่าแล้ว
ติดลาวไซด์เฮียมองไม่เห็นพี่ปอมางั้นแล้วนะหลายตัวอยู่นะ
ไว้คุมแอดมินไว้ วางกำลังเลยวางกำลัง
ทางทางนี้น้อยอ่ะทางนี้คนมันดูน้อยอ่ะ มันมา
ฝั่งนี้ผมดูคนเดียว
เออมันมันมานี่ไงมันมาตะเวนทางนี้ไง
ตายกี่คนเมื่อกี้
ตายคนเดียวผมตายคนเดียว
ผมว่ามันอาจจะตีความอีกมันให้เพื่อนมันล่อมา
เอาดูฝั่งนั้นไว้
ฮะ
ปาล์มดูดูทัศทิศนั้นไว้ดิอย่าหลุดอย่าหลุด
เสียววะเข้าโกดังไหมเรา
เอาแต่แอดอะ
เข้าได้เข้าได้เข้าครับ
ไปไปไป
ไปคุมแอดคนหนึ่งพี่ปอก็ได้เดินตามแอดมินไป
โอเค
ใครยิง
อุ้ย
มันยิง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ยิงใครยิงแอดเหรอโกดังมันยิงได้นะ
ปิดประตูละ
ไม่ต้อง พยายามหามุมหลบทิศเอสไว้ เราไปรื้อไม่ได้มันไกลเกินหนึ่งกิโลเมื่อกี้ผมวัดดูแล้ว
งั้นก็บาลีแต่ดีทั้งนั้นนะ
พี่ปอกับซอมบี้เหรอ
กูควรเสกปืนนะนี่ <laughs> กูลืมเอาปืนมา
ควรเป็นอย่างยิ่งครับ
ห้ามห้ามพกปืนเลย ซอมบี้เหรอ
ปืนอะไรวะลูกซองแล้วกันเฮียเสกไม่ทันยัดกระสุนไม่น่าทัน
โอ้การ์เด้นอร่อยจังเลย
ใช้เวลาไหมเนี่ย
อยู่พุ่มหน้าผม
เมื่อคืนเครียดเกินไปไง
แบงค์เหรอ
ถ้าได้ผมริมรั้วเลย
แต่พี่เยอะนะ
ไม่ตายวะ
อุ้ยดัมแม็กแล้วนั่นน่ะ
ตรงไหน
ตรงริมรั้วเลย
พีระวังระวังโดนสไนด์ หน้าโกดังอย่าเล่น
พี่แบงค์พี่แบงค์
โอ้
ไม่พีบอกพีอ่ะ
อ๋อ
หน้าโกดังอ่ะมันยิงคอร์สเข้ามา ดูให้อยู่ตรงหินนะ
มันมองก็เห็นมันเป็นรั้ว
ติดอันนั้นมั้ง ติด line of sight
ผมรอซ้อน
พีคุ้มกันแอดเอก ใกล้จะหมดเวลาละ เดี๋ยว วิ่งลงโอ้ยเชี่ยแฟมเด็ด
เมื่อกี้น่าจะตายอยู่วะผมได้เฟรมอยู่ไม่รู้ดิ
ถ้าได้เฟรมว่าตายเลย
น่าน่าจะอะไรไม่ไม่แน่ มันจะตีละ ไกลๆยิงนะครับลองบาเลต
วิ่ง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 มาหลบหลังจาน
ย้ายละ
ไปไปลื้อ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 
หน้าผมเหมือนจะยังเหลืออีกตัวนึง
รถคันเดียว
ลื้อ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  กระบะคันเดียวไปเลยพี่เดี๋ยวผมเอาตัวรอดเอง
วิ่งแล้วนะผมวิ่งแล้ว อุ้ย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 เชี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เอก
โอ้ย ไปแล้วรถเลยไหมใครเนี่ย
ต้อง
ไปเลยไปเลยขึ้นกระบะไปขึ้นกระบะไป
ไปไปไปนำนำน
ผมคุมไม่อยู่ผมคุมไม่อยู่
อะไรไหม
เอ้ยเดือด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 
ตรง
ไปครับไปเลย
ำกระบะโอเคไปไปไป
กระบะขึ้นกระบะขึ้นกระบะ
ขึ้นยังขึ้นยังขึ้นยัง
ไปเลยขึ้นไปเลยเดี๋ยวผมเอาตัวรอดให้
ไม่ไม่แต่เอกขึ้นยังผมไม่เห็นไง
รับไปเลย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วไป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 
ขึ้นก่อนเลยขึ้นก่อนเลย
ความดีสามก่อนนะ
ไปก่อนเลยไปเลย
เฮ้ย เสียวอ่ะ
มันจริงพี่เอกมันมัน
สถานีอยู่นี่เหรอ
นะครับลงลงลงพี่พี่ผมเชียร์ให้ผมเชียร์ให้ ประตูเปิดครับ
ปอน F I G สิบปอน
ประตูผู้การ อะไร
สิบอ่ะอยู่ตรงนี้ครับ
เนี่ยมันมีโรงรถอยู่
จอดจอดหลบหลบหน่อยไหม
มาแล้วมาแล้ว
ใครมา
มีปะเสียงใกล้ๆผม
บักอีกหรือเปล่า
เสียงเดินเลยอะไร
นกยูง
กระโดดข้ามแม่น้
อ่า
จ๋า
พูดเป็นคำพยากรณ์ให้ฟังแบบอ้อมๆเลย
พยากรณ์แบบไหนอ๋อพยากรณ์กี่คำล่ะ
พยากรณ์แบบ ชีวิตพวกพี่เนี่ย
อาบาร์ เอ้ยขอแปดบาร์
เออ
เริ่มครับ
ดับอนาถ
นะอ่ะ
ชี้หายแล้ว
รอดจากตรงนั้นมาให้ได้พอพี่ อย่างน้อยเคมหัวได้มารู้เลย บ้านอยู่ไหน
โอ้ยข้างนอกไอ้เหี้ย
จริงแหละ
เดือดนะครับ
กี่นาทีพี่
อีกหกนาที
เนี่ยเขา
ข้างหลัง
เอาพันธมิตรมาเลย
ข้างหลังมา
เอาพันธมิตรมาเลย
เออเดี๋ยวก็มีเรื่องนี้อีก
ข้างหลังมาข้างหลังมา อยู่หลังคาโบสถ์อะ
สองร้อยเมตรพี่ มันมีส่วน เหมือนมีตัวประชิดปะนี่เห็นเท้าเลย
มี แอดเอกมันหลบตรงไหนในคุกได้ปะ
เดี๋ยวผมรอจุดพลุอยู่
อ๋อ ตรงนี้โอเค
โอ๊กไปที่รถอะแล้วให้คนหนึ่งเอารถออก
อันนี้
เตรียมออก
อีกคนหนึ่งวิ่งออกอีกจุดหนึ่งแล้วไปขึ้นรถอีกที
ผมออกหลังบ้านให้
ลงชั้นหนึ่งใช่ไหม
ยังออกไปได้พี่ทำไมไกล
ไม่ควันมันจะเป็น line of sight ควันมันจะเป็น line of sight
ควันมันติด line of sight
ปาฟังก่อน
ควัน
แต่เราออกข้างหน้าไม่ได้นะออกทางที่เรามาไม่ได้พี่เต็ม
ไม่ไม่ปาควัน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 
ปาควันปาควันติดแล้ว
ควัน
ควันเยอะๆควันเยอะๆ
นั่งนั่งรถแล้วก็กด เอฟ หนึ่ง เพื่อไปทางคนขับ
ไปเลยไปเลยไปเลยออกมาออกมา
โอเคครับพร้อมพร้อมพร้อม
ขึ้นรถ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 
ไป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 
ถอยถอยถอยมาถอยมาผมมาเคลียร์ให้ก่อน
เฮ้ยผมขึ้นไม่ได้
ขึ้นรถได้ปะ
ขึ้นขึ้นถอยขึ้นต้องขยับ
ไปเลย
กดขึ้นไม่ได้
ไม่ไม่ต้องขยับต้องขยับ ขึ้นด้านอื่นก็ได้พี่
ไปแล้วพร้อมแล้วครับขึ้นรถแล้ว
ถอยถอยมาถอยออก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 มา
ให้ผมขับบอสรุปอ่ะ
โอ้ใครขับ
ขับ เลยขับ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 ก่อนขับก่อน
ไปเปลี่ยน
มาปาปา
ปาควันปาควันไว้ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถเอ้าไม่มีใครขับ
คนขับไม่มี
เอาหลบ
เอฟ หนึ่ง กด เอฟ หนึ่ง ไม่ต้องลงกด เอฟ หนึ่ง
มาสมองอยู่มาสมองอยู่โอเคไปเลยครับขับเลยขับเลยพี่
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ไปขึ้นทาง
ไปไปทางไหนไปทางไหนบอกผม
ถอยถอยหลัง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 
ไม่รู้อ่ะ
ถอยเลยถอยเลย
ที่อยู่เปลี่ยนที่อยู่
ถอยหลัง ออกเลยออกเลยออกเลยออกไปเลย
ผมเตรียมเรียบผมไม่ค่อยดีด้วยต้องขับ
ยางแตกชิบหายแล้วขวา
หายเอ้ยขับไม่ได้เลยพี่ขับไม่ได้เลยเดี๋ยวไม่ได้
วิ่งไหม
ลงแล้วพี่ต้องลงแล้ว
ลงลงลงเฮ้ยเรือทางรอดด้วยแต่เรือ
เรือเรือ
ไปไปไป
เรือ
พี่สมองปลา
เรือ
เออผมปาสโมกให้เช็คเรือเช็คเรือ
เร็วพี่เอกไปเยอะๆไปเยอะ
ต้องเยอะ
ปลาปลา
ขอที่ซ่อมยางได้ไหมครับ
เอาเอาเรือหรือที่ซ่อมยาง
เรือพี่
ไปเรือเรือ เรือดิไปแล้วเนี่ย
เรือ
ไปเรือก่อน
ตัดติดได้ไหมเปลี่ยนที่ได้ไหม
ไปเลยไปเลย
ทำไมขับ
ไปเลย
นั่งได้
พี่ขับดิขับดิ
ไปเลยสตาร์ทซอมบี้มา
ออกไม่ได้
เฮ้ยจบ
จมจมจมไป
ซ่อมยาง
พี่ต้องขี่ซอมบี้ก่อน
ยิงซอมบี้ยิงซอมบี้ก่อน
โอเค
นั่นน่ะนั่นน่ะคนไป
พี่ขับดิขับหน่อยขับหน่อย
เอาละ
เอ้ยเป่านิ่งแล้วไอชิบหายเลย
เออผมว่ายน้ำขึ้นฝั่งก่อน
อ้าวทำไมไอ้นี่ไม่ได้
ขับไม่ได้อ่ะ
ขับไม่ได้เรือบั
แบตหรือเปล่า
เรือบัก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 
เข้าบังก่อนไหมเข้าบังก่อนไหมเข้าบังก่อน
เรือบักเรือบักกลับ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 
เขาก็บังเลยชิบหายเลย ได้ได้อยู่พี่เอกว่ายได้
คนคนมาคนมา
มีคนมามีคนมา
มอบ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 
เฮ้ยนั่นคนดีกว่า
มอบ พี่เอกมอบ
มองมองไม่ได้มองไม่ได้
มองไปได้
มันติดน้
เห็นว่าดาวบนเขาบนเขา
ำงูเสียงบั๊กไอ้เหี้ย
ขอชุดซ่อมยางได้ไหมครับ
ได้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 
smoke แล้วก็ซ่อมยางแล้วก็ออก
ผมผมพันยาก่อน
อ่า
จะตาย
ใช้เข็มขัดใช้เข็มขัดใช้เข็มขัด
เข็มขัดผมใช้ไปแล้ว ผมเลือดเหลือยี่สิบเก้า
ต้องยางพี่เอก
เอ็กผิดกูกูเบอร์กูเบอร์
โลกโลก ขอควันก่อนพี่
เอาผมผมซ่อมให้เสียงใครตายอ่ะ
มนุษย์ที่อื่นยิงครับมนุษย์ที่อื่นยิง
ผมซ่อมยางอยู่
smoke เยอะๆ smoke เยอะๆ smoke เยอะ
ก็เยอะ
เหี้ย smoke บอด smoke บอด
มีใครมีห้ามแผล
พุ่มพุ่มได้
ตายวะขอพันแผลหน่อยได้ครับ
ใครใครใครเดี๋ยวชื่ออะไร
ผมผมมาร้อนครับ
smoke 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 smoke
ได้อยู่ได้อยู่ที่ผมจับได้ครับ
อ่ะ smoke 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 smoke
พันแผลหน่อยพี่
ต้องนั่งต้องนั่งผมพันให้ไม่ได้
จริง
ผมซ่อมแล้วสองยางหน้า
ทำแล้ว
ยางหลังไม่แตกให้พี่
ไม่ไม่แน่ใจยางหลังฝั่งซ้ายไม่แตกกำลังเช็ค
ไม่แตกหมดแล้วนี่
โอเคหลังหมด ต้องผลักรถขึ้นใช่ไหมเนี่ย
ไม่ต้อง ขึ้นให้ก่อน
ลองดูดิลองดู
ๆไอ้โทมัสดึงไอ้ปาล์มขึ้นมาหน่อย
ขับมารับผมได้ไหม
ไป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 
เดี๋ยวขึ้น
เอกแป๊บนึงค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังรถหลังรถเอื้อ
แอดล่วง
เอื้ อเอื้อ เอื้อล่วงล่วงหมดแล้ว หมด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 
อ่า
ออกเลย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 
ให้ผมเกิดไหน
ตายแล้ว
ออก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 ตายแล้วตายแล้ว
ไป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 
ขึ้นรถ
เหลือใครข้างใน
พี่
มุสกิมุสกิไปไหม
พี่เฮ้ยใช่พี่อ่านชื่อเขามั่วเนี่ยปิดปิดประตูเลยครับ
โอเคมา
ตาเพชรเราไปกันแค่นี้เหรอ
ได้ผมรอผมแป๊บนึง
คนอื่นคนอื่นขับขับรถไปที่หลังได้ปะ
ได้ครับได้ได้ได้
ตามมาที่หลัง
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปก่อนนะครับไปก่อนเลย
รถ เอส ยู วี ใครจอดอยู่ตรงนี้คันหนึ่งไม่รู้
อ้าวไม่มีที่สะเดาะ ยิงทิ้งไว้
อ้าวโมโมลอสนึกว่าพี่เอา เอ ที วี มา
ต้องรอพี่ ไปรอพี่
โอเคจอด
ยิงล้อล้อยิงล้อไว้ก็ได้นะไอ้ต่อยล้อไว้ก็ได้นะ
แล้วเรา
รถเรารถเรา
เรา
เราดูรีบหยิบมาเสื้อชมพูกางเกงยีน <laughs> เกาะขาววัวขาว
หน้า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  เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู
ซ้อนหลัง
โอ้โหยิงกันยับเลยยิงรถเหรอเนี่ย
น่าจะยิงกดกันเนี่ย
ยิงกดกันมันมีสองตียิงกันอ่ะ
เพราะอีกฝั่งหนึงทนายอย่างเดียวเลย
อืมอีกฝั่งนึงปืนกล เบเลตเบเลตจากหมู่บ้าน ถ้าเราโผล่ไปมันน่าจะเห็นเราอะรถสไน
เสียงรถ
รถรถรถ
เออ
มันจะเข้าบ้านมันจะเข้าบ้าน ชัวร์ชัวร์
ยิงก่อนเข้าบ้าน
ไม่ทันนะ
ได้ไอ้เหี้ยไม่ทัน
ขึ้นเนิน
มันมันไล่ยิง โดนไล่ยิงอยู่
อยากใกล้มากเลยว่ะ
วีสองอะไร
ไปดักมันอย่าให้มันเข้าบ้าน
ทางไปอะไรเนี่ย บ้านมันเข้าได้บ้านมันเข้าได้ทางเดียวนี่
เฮ้ยมันไอ้เหี้ย
ใช่ใช่อย่าให้มันเข้าบ้าน
เมื่อกี้กูเหมือนเห็นรถเห็นรถวิ่งเข้าบ้านไปแล้วนะใช่ป่าวะ
ยังยังยังมันอ้อมไป มันจะเข้าไม่ได้
ไปดักในวอลวอทูที่นี่
ต้องดักหน้า
เฮ้ย
เฮ้ย
บ้านเลย
รถไปจอดหน้าบ้านแล้วครับ
เนี่ยรถจอดแล้วจอดแล้วเข้าบ้านแล้วรถอะ
วิ่งมาไม่ทันหรอ
เนี่ยวิ่งไม่ทันไอ้เฮ้ยเหนื่อย
รถอยู่หน้าบ้านแล้วนะจอดเมื่อกี้
เฮ้ยมีสโมกข้างล่างสโมกข้างล่าง
สุ่มเสี่ยงนะเนี่ยว่าจะผิดกฎอย่ายิงเข้าบ้านนะอย่ายิงเข้าบ้าน
โอเคครับไปยิงเข้าบ้านครับพี่
ถ้ามันอยู่หน้าบ้านยิงได้
โอเคครับ
อยู่นอกรั้วยิงได้หมดเปิดประตูออกมายิงได้หมดเลย
แต่ถ้ามันอยู่บนเคบินห้าม
เจอเจอเจอ มันอยู่ตรงกดจุดเกิดเหตุจุดเกิดเหตุ
ตัวนี้ใครยิงเลย
ผมผมผม
Back out of sector E N N thank you
ตั้ง
เข้าบ้านแล้วนะไอ้เหี้ยเข้าบ้านแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
งั้นเราไปกดข้างหน้าดีกว่า
ตายสองตายสอง
ระวัง อันนี้
ตายตายตายหนึ่งนัดเฮ้ยวิ่งมาข้างผมเลย
ยิงใคร
เหลือตัวหนึ่ง
เดี๋ยวพี่แม็ก
เจ็บป่ะมีผ้าป่ะ
หน้าพี่อะในพุ่มอะ
ผมจะตายว่ะช่วยผมพันหน่อยวะไม่น่ารอดหรอก
ไม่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 นั่งนั่งนั่ง
โอเค
พี่ต้องมาอืม
เอาผ้ามา
จุดเกิดเหตุจุดเกิดเหตุลงมาลงมาเติมคนหนึ่ง
รู้แล้วรู้แล้วมันมาเติมจากบ้าน
โอ้ อยู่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 
คุณตี้คุณตี้คุณตี้
กูดักหน้าบ้านอยู่
ไม่น่ารอดอ่ะพี่
ลงไปเอาข้างล่างดีกว่าปล่อยบ้านเลยบ้านเสียเปรียบ
ไม่เป็นไรบ้านเดี๋ยว
ไม่น่าทัน
ปล่อยแม่งมาเติมนอนดักเอา
เก้า
กูได้เฮิร์ตเฮิร์ตไลเซอร์มาจากในบ้านมันวิ่งออกมานอกบ้าน
ที่บ้านแถวไหน
ลูกค้าเราตีลูกค้าเรา
อย่าขยับอย่าขยับอย่าขยับ
ข้างล่างอยู่ตรงจุดที่ตายกันเลยอะ กำลังรูทของอยู่
ไม่ต้องขยับไม่ต้องขยับผมพันให้ผม medic advance
โอเคครับโอ้ครับ
เดินเดินถอยไปนะระวังแผลเปิด ถอยมาถอยมาถอยมา พันให้แล้วพันให้แล้ว
ผมข้ามไปอะไรพี่ไม่ได้ขอมา
มานอนตรงหินเนี่ยมานอนตรงหิน
วิ่งเหมือนจ้าเอเหมือนบอดีอ่ะโอ้โห ต้องถอยครับ
กำลังไปเสริมครับกำลังไปเสริม นอนจนกว่าเลือดจะร้อยอ่ะ
นะครับ เอ้ยมันอยู่บนเควิน ใช่ไหม
เควินยิงไม่ได้
ปล่อยปล่อยทำ
อย่าอย่า
ใจเย็นใจเย็น
อะไรไม่ได้
อย่า
ถอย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 
หลบ
ใจเย็น
กำลังขัด
หลบหลบหาที่หลบ
ตีในบ้านน่าจะได้ของไปไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาเอาพรุ่งนี้
ฝากฝากไว้ก่อน
เขาเรียกฝาก ซี โฟร์
ไอ้เหี้ยอยู่ล่างบ้านมันเลยไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นเลยไอ้สัตว์แม่งขี่รถเข้าไป
รู้ตียังรู้ตียัง
รถไหนพี่เอ ที วี เหรอ
ข้างล่างข้างล่างมีคน ตายตัว มันยิงกันเองมันยิงกันเองข้างล่างข้างล่างเห็นปะยิงไม่ทัน
ยังยัง
มีตัวมีปืนตัวเดียวมีปืนตัวเดียว พี่เด่นอีกตัวหนึ่งกำลังรุดน่าจะกำลังรุด
กำลัง อยู่ตรงไหนนะ อยู่อันนี้ใช่ไหม
ตายตัวหนึ่ง
ใต้ใต้ตีนเราเลย
เชี่ยโดน
เฮ้ยบาเลตใครอะไอคิวเหรอ
ที่ถนนหรืออะไร
ที่ถนนที่ถนน
ผมเข้าพุ่มตรงซากนี่นะ
อยู่ไหนกันอะ
สี่สี่
เออเสียงเต็มเลยเสียงเต็มเลย
อ่า ผมจะบอกตำแหน่ง sniper นะพี่อยู่หมู่บ้านอ่าดีสี่อะพี่เส้นเส้นเส้นดำเลยไปอีกอะ มี sniper ระวังนะพี่ขวามือของเรา
อ่ะฮะ
เส้น
เห็น
อุ๊ย
ดำ
แล้วในซากในซากในซาก
เต็มหัวเลย
ซากหินซากหิน
เชี่ยละ เฮ้ยเฮ้ยสไนหลังมีนะ
มีพี่บนบน cabin บ้านมันนะแล้วก็อีกฝั่งขวาหลบไม่ได้สักคัน
โอ้โหกูโดนระเบิด
ตายป่ะพี่
ไม่ตาย cover นะครับอยู่ในซากอยู่ในซากหิน
เหมือนมีอยู่ในพุ่มด้วยนะ
ใช่ใช่อยู่ในมันเป็นพุ่มอะตรงซากมันเป็นพุ่มอยู่
เอ อพี่แบงค์โดนจากไหนยิงอ่ะ
จากบน cabin บ้านครับบนบ้านยิงผม
ห้ามยิงสวนนะ
อ๋อโอเคโอเค
หลบมุมต้องหลบมุม
ถอยมาเลยถอยมาเลย
โอเวนมันอะผมจ้องหน้ากับมันแล้วผมภาวนาไม่ให้มันเห็น
ป้ายัดกูปลาปลาแฟดให้
เคลียร์ซากนะครับผมเหลือสิบสี่ ขยับไม่ได้
นอนปะ
อยู่ในอยู่ในซากอะอยู่ในซาก มีระเบิดด้วยนะระวัง
สไนระวังสไนด้านหลังนะ
ถ้าครับในหมู่บ้านตีสี่เดินไปเส้นดำพี่
เห็นละ
อ่าสถานีตำรวจในหมู่บ้านวิ่งมาเติมในหมู่บ้านวิ่งมาเติมสถานีตำรวจ
วิ่ง อ่าอ่าเห็นละเห็นละ มันมันวิ่งมาตรงคอนโดอ่ะหลายหลายชั้นอ่ะ
ตายตัวหนึ่ง
มีมีมาเติมมีมาเติมระวัง
กูโดนในบ้านกูโดนในบ้าน
ฟาร์มฟาร์มฟาร์ม
ผมผมผมกดให้อยู่ผมกดให้อยู่
ไอ้เหี้ยซีสี่สองแผลซีสี่สองแผล
อยู่ตรงต้นไม้ ป่าเป็นต้นไม้ปะ ต้นไม้ตรงริมถนน
เห็นแล้วพี่
อยู่ในนั้นแหละ
ใครโดนใครตาย
เออนอนต่อ ยังเจ็บอยู่ห้าวไม่ได้
มียาบ้างอ่ะพันให้หน่อยดิเหลือยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
พี่เทน
ซีซีสองแผล
หมออยู่ หมอวิ่งไม่ได้ หมอก็ซีซี
เข้าไปไม่ได้
ซีสามสองแผลละ
เหมือนกัน
ช่วยหน่อยดิใครใครอยู่แถวเนี้ย
พีพีพี
มุกกะซิมุกกะซิมาพันแผลหน่อยช่วยพันแผลหน่อย
โมกาซี่ เปลี่ยนชื่อเขาแก
เออ เออ
มูสมูสไก
ตัดตัดเสื้อตัดเสื้อตัดเสื้อพันแผลหน่อยไม่มีไม่มีตัดให้หน่อย
มีมีเปล่า
มูสไก
สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ตัดให้หน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ไม่ได้เอามีดมาเลยอะ
ช่วยพันช่วยพันหน่อยช่วยพันหน่อยด่วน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  เหลือแปดเปอร์เซ็นต์ละ เจ็ด
ทันไม่ทันก็ยิงมันทิ้งเลย
อืมพอไม่ทันก็ยิงทิ้ง
ห้าละ
เฮ้ยพี่เทนเสียงพุ่มซ้ายปะเมื่อกี้
ไม่มั่นใจมันบั๊ก
ยิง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 ผมเลยยิงผมเลยไม่ทันไม่ทันก็ที่เออ
เฮ้ยหลังมา
เห็นแล้ว
เฮ้ยเฮีย
ไม่อยู่ไม่อยู่ ตายตัว
มีอีกตัวต้นไม้
เว้ยตกเลือดตายหน่อยไม่ หลังมาหลังมาลื้อจากบ้าน
ตายตัวตายสอง
หลังมีสองหลังมีสอง
ตายสองตายสองตายสอง
เห็นเห็น taser ที่ผมยิงไหม taser ที่ผมยิงไป
ตายนี่ตัวหนึ่ง
ตรงนั้นตายยัง
ตายแล้วพี่เสื้อส้มตายแล้ว
โอเค ลงมาตอนขยับไม่ได้ด้วย
อุ้ย คิ้วข้างมึง เฮ้ยมาไงวะ
ก็วิ่งเรื่อยหลังเรามาแหละ เกิดไกลช่วย
ของไม่ได้ละ